ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อฉลองต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันจันทร์นะพี่น้องวันจันทร์ที่ 26 พฤษภาคม 68 ลาวพัฒนาออก 682 146ครับเด็กล่างก็ออก 21นะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อฉลองงวดที่ผ่านมาสิใดนะพี่น้องเนาะเน้นถือตัว แต่ว่าจับคู่บ่ถึงพี่น้อง นี่นะครับ วันจันทร์ที่ 26 พฤษภาคม 2568 ลาวพัฒนาพ่อฉลอง บนล่างวิ่งรูด 4 กับ 9 เน้นที่ 4 พี่น้อง ครับ 40 41 42 ออก 46 นะครับ เลขวิ่งก็ถือว่าแม่นนะพี่น้องเนาะ เน้นที่ 4 กับมา 4 อยู่แต่ว่าบ่ถึงจับคู่บ่ถึง นะครับ มื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับกับลาวพัฒนาพ่อฉลองนะครับ วันพุธที่ 28ครับลาวพัฒนาพ่อฉลอง ครับบนล่างวิ่งดูดได้พี่น้อง บนล่างวิ่งรูด ครับ0กับ5นะครับ ครับ0กับ5เน้นที่0นะพี่น้อง ครับส่วนพ่อประจับคู่ให้เลยพี่น้อง02 07 08นะครับ52 57 58นะครับ ครับบัตรส่วนตัวเน้นในพี่น้องเนอะ ครับพอมาเน้นที่ติดศูนย์นะพี่น้อง57อีกตัวหนึ่งพี่น้อง ครับ ครับอันเลข3ตัวพี่น้อง 202 707นะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะอ๋อเลขก็ถือว่าบ่หลายปานใดดอกพี่น้อง6ชุด6หาง ครับวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่ 28 พฤษภาคม 2568 ลาวพัฒนาพ่อฉลอง บนล่างวิ่งรูด0กับ5เน้นที่0เนาะพี่น้องเนาะ ครับ02 07 08 52 57 58ครับเลข3ตัวก็202 707เนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ใจเบิ่งกันนะพี่น้องเด้อพ่อเพชรส่งมาให้นะครับ ครับลาวพัฒนา พุธที่ 28 พฤษภาคม 68 วิ่ง 0 กับ 5 เน้นที่ 0 บนล่างพี่น้อง ครับ 02 07 08 52 57 58นะพี่น้อง ครับเลข 3 ตัวกับ 202 707ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายนะครับเด้อพ่อเพชรเนาะครับเนาะส่งมาให้ แล้วก็ขอขอบคุณพ่อฉลองหลายๆ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าคอยปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้สุขๆมันๆกันนะครับ เอาจะลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอให้ทุกคนโชคๆมันๆนะพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม